สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขามาดามโรสมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับร้านผ้าไหมไทยลาวมาดามพันล้านนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านมาดามโรสผ้าไหมไทยลาวมาดามพันล้าน มาดามโรสยังเปิดร้านขายผ้าไหมอยู่นะคะ ไม่ได้ปิดร้านไป วันนี้มีคุณลูกค้าโทรมาถามมาดามว่า มาดามมาดามไม่เปิดร้านขายผ้าไหมแล้วหรอ เห็นขายแต่กุนเชียง น้ำพริก มาดามไม่โปรโมทร้านขายผ้าไหมเลย มาดามยังเปิดร้านขายผ้าไหมปกตินะคะ ร้านขายผ้าไหมมาดามเนี่ยมาดามวันธรรมดามาดามเปิดห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ เพราะมาดามรับราชการเปิดทั้งวันไม่ได้ไม่มีใครอยู่ที่ร้านให้นะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มาดามเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม เพื่อนๆมาชมมาเม้าท์มอยมาเลือกซื้อผ้าไหมไปใส่กันได้นะ มาดามอยู่ที่ร้านค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจะโทรหามาดามก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง หก สี่ นะคะ ผ้าไหมของมาดามมีแต่ชุดสวยๆ ตัดพร้อมใส่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัดพร้อมใส่นะคะ ก็จะมีเป็นผ้าสิ้นนะคะ ผ้าสิ้น แล้วก็จะเป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อ เป็นผ้าสิ้นนะ เป็นเสื้อเนี่ยจะเป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะ ที่ตัดพร้อมใส่ อ่า ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะ ใครสนใจก็มาดูได้เลยนะคะ มาดามยังขายผ้าปกตินะคะ ยังขายผ้าไหมปกติ ยังเปิดร้านอยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยังเปิดร้านอยู่นะคะ ใครสนใจก็มาดูได้นะ นี่เห็นไหมคะ ยังเปิดร้านขายผ้าอยู่ เป็นผ้าไทยนะคะ มีผ้าสิ้นพร้อมใส่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้าสิ้นพร้อมใส่นะ นะคะ มาเลือกดูเลือกชมกันได้นะคะ มาดามอยู่ที่ร้าน วันนี้มาดามอยู่ที่ร้านถึงสามทุ่มด้วยซ้ำนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูมาเลือกมาชม มาลองชุดได้นะ ใครอยากได้ผ้าไทยผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมมาจากหลายจังหวัดนะ มาทั้งส่วนมากก็จะมาจากขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นบ้านมาดามเองคุณแม่มาดามทำนะคะ นอกจากขอนแก่นแล้วก็จะมีชัยภูมินะคะ มีชัยภูมิ มีเชียงใหม่ มีอ่าน่านก็มีนะ แล้วก็มีอ่าลำพูนนะคะ แล้วก็จะมีผ้าเป็นผ้าฝ้าย มีผ้าฝ้ายผสมผ้าไหมนะคะ แล้วก็จะมีผ้าไหมแท้ แล้วก็อะไรอ่ะ อ่า เป็นผ้าไหม ผ้าไหมที่ตัดเป็นทั้งกางเกง แล้วก็เต็มเป็นทั้งผ้าสิ้นเห็นไหมคะ อันนี้ไหมสามตะกอ ตัดเป็นชุดกางเกงสีแดงนะคะ ตัดชุดนี้เป็นไซส์ของมาดามเอง เพราะว่ากะว่าถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์ เดี๋ยวฉันก็ใส่เอง ก็คิดประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็เลยได้ชุดนี้ออกมานะคะ แต่ถ้าใครสนใจ ใครสนใจก็มาเลือกซื้อเลือกชม มาเลือกดักหน้ามาดามไปได้เลยนะคะ ใครสนใจ ใครอยากใส่มาดามขายค่ะ ขายทุกอย่างนะคะ ขายทุกอย่าง ทุกคนสนใจก็มาเลือกซื้อได้ ผ้าไหมมีนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ บอกแล้วไงคะว่าสินค้าของมาดามต้องดีและเด็ดเท่านั้นมาดามโรสถึงจะทำนะคะ ร้านขายผ้าไหมมาดามยังเปิดอยู่นะ ไม่ได้เจ๊งแล้วไม่ได้ขาย แล้วก็ไม่ได้หยุดขายนะคะ ขายทุกวัน ได้ขายทุกวัน มีลูกค้าเข้าทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะ มาดามฝากไว้ด้วยนะคะ นอกจากร้านผ้าไหมไทย ผ้าไหมลาว ผ้าไหมลาวมาดามก็มีนะ ผ้าผ้าสิ้นไหมลาวสวยมากเลยอะค่ะ ผ้าสิ้นไหมลาว เดี๋ยวมาดามพาไปดูนะคะ ผ้าสิ้นไหมลาว สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยผ้าสิ้นไหมลาวทั้งนั้นเลยอะ ลายสวยมาก ผ้าสิ้นไหมลาวทั้งนั้นเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ผ้าสิ้นลาว ผ้าสิ้นลาวทั้งนั้นเลย มันก็จะมีหลายตัวที่มาดามมาตัดแล้วใส่ใส่เป็นเป็นชุดของตัวเองนะคะ ที่มาดามไม่ได้ขาย แต่ถ้าใครสนใจจริงๆ มาดามก็ขายให้ เห็นไหม ชุด ชุดสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ โชว์อยู่ ชุดจีนก็มีนะคะ ใครสนใจก็มาดูได้ มาเลือกดูได้ มาพูดคุย มาเม้าท์มอยกับมาดามได้นะคะ มาดามอยู่ที่ร้านนะ ร้านมาดามอยู่ที่ซอยนวลจันทร์ค่ะ ตรงข้ามกับสน.โคกคาม ถ้าใครคิดถึงมาดามก็มาได้ มาเยี่ยมได้นะคะ สวยไหมคะ มาดามค่ะ สวยไหม มาดามมาสวยและเด็ดอยู่แล้ว เด็ดกว่ามาดามก็ ก็ไม่มี แต่ว่าเด็ดน้อยกว่ามาดามคือผ้าไหมของมาดามนี่แหละค่ะ มาเลือกชมเลือกเลือกซื้อแล้วก็ลองได้นะคะ มาดามยินดี ร้านผ้าไหมร้านมาดามโรสผ้าไหมไทยลาวมาดามพันล้านค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ